สวัสดีครับผมวันนี้เราจะไปชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับที่ เนินช้างศึก วันนี้มีน้องในหมู่บ้านเขามานำทางให้เราด้วยนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไป ชมวิว พระอาทิตย์ตก แบบสวยๆกันนะครับวันนี้ ทางขึ้นมันก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ โอเค let's go เข้าไปกี่โลเนี่ย สองโอเค สองกิโลครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม บรรยากาศทางเข้านะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยฮะ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ ฐานปฏิบัติการช้างศึก อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ ชมวิวพระอาทิตย์ตก แบบพาโนรามา
ร้อยมาลัยให้เธอ ขอดอกยางามตามพื้นป่าเขา ที่เราชิดชื่น เป็นมาลัยให้เธอ แทนคำมั่นเสมอ ว่ารักเรา รักโลก ร้อยเอาความตั้งใจ ให้หมอกอุ้มลมผสานแผ่พริ้วพรมพลายพฤกพา สากุณาถึงคชสาร แทนถ้อยคำช้ำหวานว่ารักเรา รักโลก ต่อแต่นี้รักเรา รักโลก นานแค่ไหน รักเรา รักโลก ตราบชีวิตรักเรา รักโลก